สวัสดีค่ะ ท่านสาธุชนทุกท่านนะคะ วันนี้ดิฉันบวรลักษณ์ศิวโกสิทธิ์นะคะ ในฐานะที่เป็นครูสมาธินะคะ รุ่นที่ 24 อยากจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระมหาเจดีย์ตามประสบการณ์ที่ดิฉันได้เคยประสบมานะคะ ดิฉันได้เคยเห็นพระมหาเจดีย์ครั้งแรกเมื่อประมาณ 20 กว่าปีที่แล้ว ในขณะที่ขึ้นบนทางด่วน ก็เห็นว่าเจดีย์องค์นี้มีลักษณะที่คล้ายๆกับที่พุทธคยา นะคะ แต่ก็ไม่ได้มีความสนใจอะไรมากมายนะ จนกระทั่งวันหนึ่งโชคดีนะคะ มีเพื่อนได้ชวนมาเรียนหลักสูตรครูสมาธิ ซึ่งในขณะนั้นเป็นปีพ.ศ. 2552 นะคะ ได้เรียนครูสมาธิรุ่น 24 นะคะ ความโชคดีก็คือมีอยู่ว่าโชคดีอย่างแรกก็คือได้รู้จักวิชาสมาธินะคะ ซึ่งเป็นวิชาที่จะช่วย ชีวิตในทุกๆด้าน และก็พัฒนาตัวเองอย่างมากมายนะคะ แบบก้าวกระโดดเลย และอันที่สองก็โชคดีที่ได้มีโอกาสมาเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโลนะคะ ซึ่งในขณะนั้น ดิฉันไม่ได้รู้จักท่านมาก่อนนะคะ จนกระทั่งได้มาเรียนรู้และก็ได้จบหลักสูตรครูสมาธิ ในขณะที่มีกิจกรรมต่างๆของตอนที่เราเรียนครูสมาธินั้น เราก็ได้มาที่วัดธรรมมงคลนะคะ แล้วก็ได้มาเยี่ยมชมที่พระมหาเจดีย์ สิ่งที่เห็นครั้งแรกก็เรารู้ว่าพระมหาเจดีย์เนี่ยผู้ออกแบบก็คืออาจารย์พิญโยสุวรรณคีรีนะคะ แต่ก็เป็นท่านอาจารย์ที่สอนอยู่ที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งขณะนั้นก็เห็นว่าเจดีย์นี้มีความพิเศษหลายอย่าง ซึ่งไม่เหมือนเจดีย์องค์อื่นๆที่เคยพบมานะคะ มีวิหารที่ติดกับเจดีย์เลยนะคะ แต่สิ่งที่แปลกไปกว่านั้นก็คือว่า พอได้เข้ามาสัมผัสและก็ได้มาใช้ ในประโยชน์ใช้สอยของเจดีย์ ก็เลยพบถึง ความเสื่อมโทรมนะคะของเจดีย์ที่เกิดขึ้น ก็คือมี ฝนตกแล้วก็น้ำรั่วเยอะมากสำหรับเจดีย์นี้ ซึ่งจริงๆเจดีย์นี้สร้างมาแค่ 38 ปี นะคะ ก็มีภาวะที่เรียกว่าจะต้องบูรณะอย่างยิ่งใหญ่นะคะ ถ้าไม่ได้บูรณะในตอนนี้ ก็คาดการณ์ว่าเจดีย์นี้อาจจะใช้ประโยชน์ได้ไม่เกิน 10 ปี นะคะ ในขณะนี้เราก็ถือว่าโชคดีนะคะ ขณะที่สร้างเจดีย์นั้นเราก็ยังเด็กอยู่นะคะ ก็ไม่ได้มีโอกาสได้มาทำบุญกับเจดีย์นี้ แต่ในวันนี้นะคะ เป็นโชคดีของเรานะคะ อยู่ใน เรียกว่าอยู่ในระยะเวลาที่เราสามารถที่จะบูรณะซ่อมแซม ซึ่งต่อประโยชน์ใช้สอยให้กับอนุชนรุ่นหลังได้ และเป็นการสร้างบุญกุศลได้ จึงอยากเชิญชวนให้ทุกท่านได้มาร่วมกันบูรณะพระมหาเจดีย์คนละเล็กคนละน้อยค่ะ เพื่อสืบสานต่อนะคะ ประโยชน์ใช้สอยในการเผยแพร่พระพุทธศาสนา รวมทั้ง ได้เป็นสัญลักษณ์นะคะ ของพระพุทธศาสนาในประเทศไทย และที่แห่งนี้ยังเป็นที่ที่มีความสำคัญที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุถึง 5 องค์ที่ได้มาจากประเทศบังกลาเทศ เราไม่สามารถ ทันนะคะในการสร้างเจดีย์นี้ แต่เราสามารถทันในการซ่อมแซมนี้ และการซ่อมแซมนี้ก็จะมีอานิสงส์อย่างยิ่งใหญ่นะคะ ที่จะให้ทุกๆคน ต่อยอดนะคะ ในการที่มีสุขภาพดี จึงขอเชิญชวนทุกท่านให้มาร่วมมือกันนะคะ คนละเล็กคนละน้อย เพื่อให้พระพุทธศาสนาของเราได้เผยแพร่ต่อไปตราบนานเท่านาน ขอบคุณค่ะ
พี่หมวยลอง เดี๋ยวอันนี้คุยกับผมเนาะเออเออเออคุยได้คุยได้
คุยแบบ
เหมือนเดิมเมื่อกี้ที่คุยกันคือถ้าสมมติว่านึกย้อนไปในวันที่พี่หมวยยังเป็นนักศึกษาเนี่ย อันแน่นอนละภาพแรกของพี่หมวยเนี่ยเป็นหลวงพ่อแหละเป็นหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อเป็น symbol เป็นสัญลักษณ์ของครูสมาธิ แล้วก็จะมี background ของหลวงพ่อบางๆอยู่นะวันนั้นที่เราเรียนอยู่วัดใหม่เสนาเนาะ background ก็จะเป็นวัดธรรมมงคล background ของหลวงพ่อเชื่อว่า background นั้นน่ะจะมีเจดีย์มีพระหยกเจืออยู่ในนั้นด้วยนะฮะ <coughs> ในวันที่เรายังไม่เคยมาวัดธรรมมงคลนะครับเคยมีภาพเจดีย์หรือว่ามีความต้องการอยากเห็นเจดีย์มีความต้องการอยากไปหาหลวงพ่อที่วัดธรรมมงคลแบบนี้ลอยเข้ามาบ้างไหมครับ
ตอนที่เรียนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ตอนที่เรียน
ตอนที่เรียนก็คือมีเพื่อนชวนมา ที่วัดธรรมมงคล ที่มาใส่บาตรหลวงพ่อตอนเช้า
เห็นเจดีย์วันแรกเป็นไงบ้าง หรือ
ก็ใหญ่โตกว่าที่คิดไว้เยอะจากที่เคยเห็น
ความรู้สึกตอนนั้นน่ะได้เหล่ไปเจดีย์บ้างไหมหรือจะพุ่งไปหาหลวงพ่ออย่างเดียว
ใช่ ก็คือเห็น คือเราพุ่งไปหาหลวงพ่อคืออันดับแรก อันที่สองเห็นเจดีย์แล้วก็คิดว่าข้างบนมีอะไร
จริงดิ
ใช่
ไม่
แต่
อ่ะ
ข้างบนมีอะไร
อืม
แต่ว่าไม่รู้ว่ามีอะไร แต่ได้มีโอกาสขึ้นไปเลยทราบว่าข้างบนเนี่ยเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ
ใครพาขึ้นไปครับ
ก็เป็นรุ่นเขาเรียกว่าเป็นรุ่นพี่อะค่ะ พี่เลี้ยง พาขึ้นไป
ก้าวมหามงคล
ใช่
อะไรที่ว่าเนี่ยฮะ
ใช่ใช่ ใช่
อืม
แต่ถามว่ามีความประทับใจอะไรที่เจดีย์ก็ ประทับใจเพราะไม่เคยขึ้นเจดีย์ที่สูงอย่างนี้มาก่อน คือขึ้นหลายๆประเทศก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ ไม่เหมือนกัน แล้วก็เราก็นึกว่าทำไมพระ อาจารย์หลวงพ่อถึงสามารถสร้างเจดีย์ได้สูงขนาดนี้ เพราะว่ามันใช้เงินมหาศาลมาก ไม่คิดว่าแบบ พระคนหนึ่งในชั่วชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ยจะสามารถทำได้ขนาดนี้
เขาเล่าให้เราฟังไหมว่าเจดีย์ใช้ทำอะไรบ้างในวันนั้นนะครับ
ณวันนั้นพี่เลี้ยงไม่ได้เล่าเพียงแต่บอกว่าให้มาไหว้พระองค์ดำแล้วก็ พระบรมสารีริกธาตุแล้วก็เห็นว่าเณรยังเรียนอยู่ เห็นว่าเจดีย์เนี้ยมีเณรเรียนอยู่มีโต๊ะ เก้าอี้สำหรับ เณรที่มาเรียนที่นี่
งงไหม
ก็แปลกใจว่าทำไมต้องเรียนในเจดีย์ นี่มันก็เลยบอกว่าแปลกใจว่าทำไมไม่ไปเรียนที่ตึกทำไมมาเรียนเจดีย์
เออ
เพียงแต่ว่าคิดว่า แปลกใจไหมก็มันเหมือนกับว่าไม่คาดคิดว่าเจดีย์มันจะเป็นที่เรียนอะ เหมือนเจดีย์นี้มันน่าจะแบบไหว้อย่างเดียวอะคือเข้าใจว่าฟังก์ชันมันน่าจะไหว้อย่างเดียว
อ่า ภาพลักษณ์ของเจดีย์นะวัน
ณวันแรกที่เห็นอะ
ไม่ว่าที่ไหนแหละจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม ผมเชื่อว่าสมมุติว่าพอเรารู้ว่าเอาไว้เรียนหนังสือด้วยไว้อะไรด้วยเนี่ยไอ้ตรงนี้น่าจะเป็น point หนึ่งที่ทำอาจจะทำให้เรารู้จักหลวงพ่อมากกว่าเดิมรู้จักหลวงพ่อมากขึ้นรู้ insight หลวงพ่อมากขึ้นว่าเอ้ย หลวงพ่อมี vision อีกแบบหนึ่ง
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ <coughs> พอเริ่มจากตรงนั้นอันนี้คือ first impression นะเจอกัน ทำความรู้จักกับเจดีย์ครั้งแรก หลังจากนั้นได้มีการคลุกคลีกับเจดีย์ในระดับลึกแค่ไหนอีกไหมครับ
ก็ที่ เรามาคลุกคลีก็คือมีเพื่อนนะคะชวนมา ช่วย บูรณะเจดีย์ ตอนที่เขาทุบพื้นนะคะ ทุบพื้นเจดีย์ที่กำลังจะซ่อมเรื่องการเปลี่ยนพื้นใหม่ ถึงได้มาที่นี่แบบจริงจัง
อ๋อเร็วๆนี้
ใช่เมื่อเร็วๆนี้
แล้วระหว่างทางนั้นนะครับก่อนหน้านั้น
ระหว่างก่อนหน้านั้นเราก็มาติดต่อที่เจดีย์ในฐานะที่เป็นพี่เลี้ยงที่พารุ่นน้องมาเที่ยวเก้ามหามงคลที่นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนที่เราได้ติดต่อกับเจดีย์จริงๆเนี่ยก็คือมาซื้อหนังสือ นะคะมาสวดมนต์ มาเป็นพี่เลี้ยงเพราะว่าจริงๆสาขาเราไม่ได้อยู่สาขานี้ เราก็เลยไม่ได้คลุกคลีกับเจดีย์เยอะเท่ากับคนอื่นๆ ประมาณนี้
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นแบบเราอยู่สาขาอื่น ไม่ได้เป็นสาขาวัดธรรมมงคล
ครับ
ค่ะแต่สิ่งที่เราได้มาคลุกคลีจริงๆคือตอนซ่อมเจดีย์ที่มีเพื่อนชวนให้มาทำเจดีย์กัน ในการรื้อพื้น นะชั้น 4ชั้น5ชั้น6ชั้น7ชั้น8อะไรพวกนี้ค่ะ
อะไรทำให้เราตกลงปลงใจว่าเราจะมา
อย่างแรกนะคะก็คิดว่า เรานึกถึงหลวงพ่อ เพราะว่า คือถ้าเกิดว่าเจดีย์เนี้ยผุพังไปเนี่ยสิ่งที่หลวงพ่ออุตส่าห์สร้างอะ แล้วมีประโยชน์กับคนอีกมากมายในฐานะที่เป็นสัญลักษณ์ ของการเรียนรู้เกี่ยวกับสมาธิเนี่ย มันก็จะหมดไปในช่วงชีวิตของเรา ซึ่งมันน่าเสียดายมาก มันจะมีอีก หลวงพ่ออีกสักกี่คนที่จะเป็นเหมือนกับหลวงพ่อเราอะที่สามารถทำให้การเรียนรู้เกี่ยวกับสมาธิมันกระเพื่อมได้ขนาดนี้หลวงพ่อเป็นไอคอนเลยอะ ไอคอนซึ่งยังไม่ซึ่งจริงๆเราก็มีครูบาอาจารย์มากมายที่เราได้เคยเรียนรู้แต่ไม่เคยมีองค์ไหนที่เหมือนหลวงพ่อวิริยัง
อื จริงพูดยากเนอะบางคน อย่างผมเนี่ยโตมากับเจดีย์เนอะเรียนหนังสือก็เรียนที่นี่ถ้าผมจะเป็นคนหนึ่งที่พร้อมสละกายสละใจสละทรัพย์เพื่อบูรณะเนี่ยคงไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ว่าพอฟังสมมุติว่าฟังพี่หมวยอะคนหนึ่งที่แบบรู้สึกว่า ก็ไม่ได้ใกล้ขนาดนั้น
ใช่
ถ้าจะใกล้จะใกล้กับหลวงพ่อมากกว่าไม่ได้ใกล้ขนาดนั้นแต่วันดีคืนดีก็กลายเป็นหัวเรือเนาะ
ใช่
ในการช่วย บูรณะพระมหาเจดีย์เมื่อกี้บอกว่าเริ่มมาจากตอนที่มาแซะพื้นเหรอตอนนั้นอะ
ใช่ค่ะแซะพื้น
ไอ้ที่เขามาแซะพื้นกันเยอะๆนะ
ใช่ใช่ค่ะ
พี่หมวยเริ่มมาตอนนั้นเหรอ
ใช่ค่ะประมาณน่าจะ2 ปีตอนช่วงแบบเริ่ม กำลังยังโควิดกันอยู่อะไรเงี้ย
อ่า
ค่ะ
นึกออก
แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่าจะทำอะไรเพราะเพื่อนชวนมาก็เลยมา แต่ก็ไม่ได้จริงจังอะไรมากแต่เห็นว่าพื้นทำไมมัน
อืม
เสียหายมากขนาดนี้ทั้งที่มันกระเบื้องยางมันไม่น่าจะเสียมากขนาดนี้ค่ะแต่พอตอนหลังเลยรู้ว่าเป็นเพราะว่าน้ำมันรั่วซึมเข้าผนังมาเยอะมากแล้วมันทำลายอะค่ะรวมทั้งการแห้งกรอบอะไรต่างๆเนี่ย ทำให้มันทรุดโทรมกว่าสิ่งที่เป็นพอเราแซะเราถึงรู้ว่าปูนที่มันทำเนี่ยค่ะมันไม่ได้ความแข็งสเตรงค์มันไม่ได้
สเตนไม่ได้
มันก็เลยร่อน คือจริงๆคือเราอยู่ในวงการก่อสร้างนะคะเราก็รู้ว่าปูนควรจะเทที่สเตรงค์เท่าไหร่ที่มันจะไม่ ร่อนหรือผุพังตรงเนี้ยแล้วเราก็คิดว่าจริงๆไอ้ตรงเนี้ยถ้าเราทำอีกนิดหน่อยเนี่ยมันก็น่าจะทำฟื้นฟูทำให้มันดูแลแล้วก็ดีขึ้นแล้วก็สามารถยังประโยชน์ได้กับในการใช้ประโยชน์ใช้สอยอื่นๆได้อีกนาน ตรงนี้เราเลยเข้ามาแต่พอเราเข้ามาเรื่อยๆเรารู้สึกว่า เจดีย์เนี้ยมันผูกพัน นะคะเป็นเพราะว่า พอเราทำแล้วเราเห็นการร่วมแรงร่วมใจของคนนะคะที่มาช่วยกันทั้งที่บางคนก็เป็นลูกศิษย์โดยตรงบางคนก็ไม่ใช่ลูกศิษย์นะคะเป็นคนที่แบบว่าคล้ายๆจะพลัดจับผลูมาเป็นผู้รับเหมาหรืออะไรเงี้ยเขาก็มีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงในชีวิตจิตใจเขาไปหลังจากมาทำเจดีย์เขาก็รู้สึกว่าเขาก็จะมีคนเป็นความมีความรับผิดชอบมากขึ้นในการทำบางทีคนเราทำเพื่อผลสมมุติว่าถ้าเราทำเพื่อผลประโยชน์ใช่ไหมบางทีเราอาจจะไม่เคยใส่ใจถึงว่าสิ่งนี้มันจะดีที่สุดหรือยังไงขอให้เราได้ประโยชน์สูงสุดแต่พอเรามาทำเจดีย์แล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย พอทุกคนเนี่ยมาทำแล้วมันมีจิตที่ผูกพันกับเจดีย์อ่ะ มันทำให้ทุกคนอยากจะทำให้มันดีที่สุด ประโยชน์ที่สุดประหยัดที่สุดตรงเนี้ย เราคิดว่ามันเป็นจุดศูนย์รวมจิตใจตรงเนี้ยมัน ในเมื่อหลวงพ่อไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยแต่สิ่งที่แบบ เป็นผลงานของหลวงพ่อเนี่ยค่ะมันยังอยู่ที่จะช่วยทำให้เราเป็นสิ่งที่เรียกว่าร้อยรัดดวงใจของผู้ที่เป็นลูกศิษย์ที่อยากจะสานต่องานหลวงพ่อให้เกรียงไกรตรงเนี้ยให้ทำต่อไป ถ้ามันไม่มีอะไรที่เป็นตัวแทนหลวงพ่อเนี่ย พวกเราก็อาจจะกระจัดกระจายอาจจะไม่ได้อยากจะทำอะไร เพื่อส่วนรวมได้มากขนาดนี้ นะคะก็คิดว่าเจดีย์เนี้ยถ้าเกิดเราซ่อมเรียบร้อยเป็นการร่วมอกร่วมใจของทุกๆคนที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อถึงแม้จะไม่ใช่ลูกศิษย์หลวงพ่อโดยตรงแต่ทุกคนได้เห็นว่าประโยชน์ใช้สอยต่างๆเนี่ยมันจะยังประโยชน์ได้ต่อไปอีกนานเท่านานเนี่ย ก็น่าจะเป็นสิ่งที่จะช่วยทำให้ งานของหลวงพ่อเนี่ยเดินต่อไปได้อีกยาวไกล
อืม มี Final Image ไหมครับ
Final Image ของเจดีย์นี้ใช่ไหมคะ ก็คือเป็นศูนย์รวมของ สมาธิทั่วโลก ที่ทันสมัย และ มีประโยชน์ใช้สอย ที่ เต็มที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ รวมทั้ง เป็นศูนย์การเรียนรู้ที่จะให้คนเนี่ย ได้เข้ามาเรียนรู้ทั้งคนที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อโดยตรง และผู้ที่สนใจ ตรงนี้ค่ะ
จริง Final Image คือ Back to Start นะเนี่ย ใช่ไหม
Back to start ก็คืออยากให้กลับไปเหมือนเดิมที่วันที่หลวงพ่อตั้งใจจริงที่จะให้เจดีย์เนี้ยเป็นเจดีย์ที่เหมือนจุดศูนย์รวมที่คนอยากจะเข้ามาทำมันเป็นแรงบันดาลใจอะเจดีย์นี้จริงๆมันก็เหมือนแรงบันดาลใจนะถ้าเกิดเราสามารถทำได้นะแสดงว่า เราสามารถรวบรวมจิตใจของคนหลายๆคนมาอยู่ณจุดเดียวอะเหมือนกับเวลาเราเรียนสมาธิแล้วเราบริกรรมแล้วพวกเราทำเป็นคณะสาแล้วพร้อมๆกันเนี่ยมันก็จะประสบผลสำเร็จได้เพราะฉะนั้นต้องช่วยกันค่ะถ้าพวกเราไม่ช่วยกันเนี่ย มันก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะทุกสิ่งเกิดขึ้นได้ถ้าเรารวมใจกัน
ถ้าเสร็จแล้วใครได้ประโยชน์บ้างครับ
ทุกคนทั่วโลกได้ประโยชน์ค่ะเพราะนี้เป็นศูนย์การ เริ่มแรกเป็นจุดเริ่มแรกของครูสมาธิทั่วโลก300กว่าสาขาทั่วโลก เพราะฉะนั้นการที่เราต่อยอดนี้ได้และหลักสูตรนี้ยังยืนยงคงกระพันอยู่ได้และมีคนทำได้ตามหลักสูตรและทุกคนได้พลังจิตทุกคนได้ประโยชน์ของสมาธิ แน่นอนสันติสุขทั่วโลกไม่เกินเอื้อมตามที่หลวงพ่อต้องการแน่นอน
สุดท้ายแล้วคราวนี้พูดเชิญชวนแบบ hard sell ครับ
ค่ะ มาถึงวันนี้นะคะ เรามีโอกาสอันดีนะคะถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถ ได้เริ่มก่อสร้างพระมหาเจดีย์องค์นี้ก็ตามนะคะแต่เรามีโอกาสนะคะในการที่จะซ่อมสร้างนะคะและบูรณะพระมหาเจดีย์โอกาสนี้มีน้อยนะคะเพราะว่า นานๆทีถึงจะได้บูรณะครั้งหนึ่งพอบูรณะแล้วเราคิดว่าพระมหาเจดีย์นี้ยังใช้ต่อไปได้ 30-50 ปีดังนั้นในช่วงชีวิตเรานะคะอย่าปล่อยให้โอกาสผ่านไปโดยง่ายๆนะคะ ดังนั้นถ้าเราได้มาช่วยกันนะคะสิ่งที่เราได้อานิสงส์ผลบุญแน่นอนอย่างแรกเราต่อยอดพระพุทธศาสนาให้กับคนทั่วโลกให้เกิดสันติสุขทั่วโลกได้อันที่สองนะคะเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ แรงขับเคลื่อนนะคะในการทำสมาธิที่มีความต่อเนื่องใน วาระของศตวรรษที่พระพุทธศาสนายังดำรงอยู่ อยากเชิญชวนทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแรงกายแรงใจหรือด้านทรัพย์ต่างๆนะคะ ตามท่านศรัทธาค่ะ ให้เชิญชวนคนละเล็กคนละน้อยนะคะ เราก็จะสามารถทำให้การขับเคลื่อนของการเรียนสมาธินี้ยังคงอยู่ต่อไปเป็นการสานต่องานหลวงพ่อให้เกรียงไกรสืบไปค่ะ ขอบคุณค่ะ